ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Feyroon channel วันนี้นะคะทุกคนแปลกตาไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เฟิร์นจะมาสอนทุกคนทำไข่เค็มค่ะทุกคน ซึ่งส่วนประกอบนะคะก็มีไข่เป็ดค่ะ ที่เราไม่ใช้ไข่ไก่นะคะทุกคน เพราะว่าไข่ไก่เนี่ยมันจะมีเปลือกที่บางกว่าไข่เป็ดค่ะทุกคน และเราจะไม่ล้างไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดล้างเนี่ยเวลาเราเอาไปดองมันจะทำให้มันเน่าค่ะทุกคนและส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำการดองไข่เค็มแบบพอกดินสอพองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือดินสอพองค่ะทุกคน และก็มีเกลือค่ะ โอเค แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะทุกคน โอเค ทุกคนอันดับแรกนะคะ เราจะผสมดินสอพองกับเกลือค่ะ ในอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำไข่ในปริมาณที่เยอะนะคะ ก็ใช้ดินสอพองกับเกลือนะคะ แบ่งให้มันเท่ากัน แล้วก็ผสมกันลงไปโดยใส่น้ำไม่ให้มันเหลวเกินไปนะคะ ทุกคน จะทำแค่กระบะเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเฟิร์นจะใส่ไม่เยอะนะคะ ทุกคนเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคน เฟิร์นจะใส่ดินสอพองลงไปนะคะ โอเคค่ะทุกคน พอเราใส่ดินสอพองไปแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยเกลือลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เฟิร์นก็จะใส่น้ำลงไปค่ะทุกคน ใส่น้ำไปทีละนิดนะคะทุกคน แล้วก็จะคนให้มันละลายนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนพอเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเราก็จะมาเตรียมขี้เถ้ากันค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีดินสอพองผสมเกลือค่ะทุกคนนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็คือแกบค่ะ อันนี้นะคะเฟิร์นไปซื้อมานะคะ เป็นถุงแบบเบิ่มเทิมเลยค่ะทุกคน สุดท้ายก็คือไข่เป็ดค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ ทุกคนเอาไข่เป็ดของเรานะคะ ใส่ลงไปในดินสอพองเลยค่ะทุกคนแล้วก็ผสมกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคนทุกคนดูเลยอ่าผสมดินสอพองให้ทั่วเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไข่ที่เราพอกดินสอพองเนี่ยมาใส่ลงไปในแกบค่ะทุกคนใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็เอาแกบนะคะ คุมคุมคุมให้ทั่วเลยค่ะทุกคนเออ
นี่นะคะทำให้ทั่วเลยค่ะทุกคน นี่ ให้ทั่วเลยนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่นี่ค่ะทุกคนเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผสมดินสอพองนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป
One hour later.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ไข่เค็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือไข่เค็มพอกดินสอพองของเราค่ะ บอกเลยนะคะว่ามันง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนทิ้งไว้เจ็ดวันเราก็จะได้ไข่ดาวเค็มค่ะ แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน เราก็จะได้ไข่เค็มที่มารับประทานได้ค่ะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ใหม่คลิปหน้าอยากให้เฟิร์นทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ